สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Oppo A15 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ก็อยู่ในมือผมนะครับ ตัว Oppo A15 นะครับ เหมือนเดิมครับ ในคลิปนี้ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ของ Dissing ครับ มาเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แบตเตอรี่ของ Dissing นะครับเขาก็มีการรับประกันให้เรา 1 ปีครับ แล้วก็มีมาตรฐานมอกครับ นี่เราก็ดูได้ตรงนี้เนาะ ส่วนแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับของ Oppo เนี่ยเขาก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัว Oppo A15 ครับ แล้วก็ตัว Oppo A15s รวมไปถึง Oppo A16k นะครับ นี่ก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้ถึง 3 รุ่นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Oppo A15 เครื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแกะตัวเครื่องเนาะให้เราทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ อันนี้ผมก็ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเราปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการถอดถาดซิมออกเนาะจิ้มออกเลยครับ ตัวถาดซิมนะครับก็ออกมาแล้วนะครับ นี่พอเราถอดถาดซิมแล้วเนาะทีนี้ก็พลิกกลับมาด้านหลังนะครับ เราจะมาทำการถอดตัวฝาหลังออกนะครับ วิธีการถอดฝาหลังก็ไม่ยากครับ ถ้าเครื่องของใครเนี่ยมันยังติดแน่นอยู่เนาะตัวฝาหลังเนี่ยมันยังติดแน่นอยู่ ให้เราใช้ตัวไดร้อนนะครับ มาเป่าทำความร้อนตรงขอบของตัวเครื่องนะครับ กาวมันจะละลายแล้วมันจะทำให้ฝาหลังมันหลุดออกง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องของใครเนาะแบตเตอรี่อาจจะบวมแล้วก็ดันฝาหลังนะครับ หรือว่าฝาหลังมันอาจจะเปิดออกได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่ยากนะครับเราก็จะสามารถใช้ตัวแผ่นพลาสติกบางๆแบบนี้ครับมาสอดเข้าได้เลยเนาะเหมือนเครื่องนี้นะครับ มันเหมือนจะงัดตัวฝาหลังออกมาได้นะครับเนี่ยเหมือนมันติดไม่ค่อยสนิทนะครับ ตรงฝาหลังตรงนี้เนาะก็ให้เราทำการใช้ตัวแผ่นพลาสติกนะครับสอดเข้าไปเลยนี่ครับแบบนี้เนาะแล้วก็ลูดนะครับลูดให้กาวมันหลุดนะครับ ลูดตรงขอบๆมันนะครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่แผ่นฝาหลังเนาะพอเราแกะได้แล้วนะครับ เราก็จะมาขันน็อตยึดตัวกรอบหลังออกนะครับนี่พวกน็อตพวกเนี้ยเราจะขันออกหมดเลยเนาะเพราะว่าเราต้องแกะตัวกรอบฝาหลังเนี่ยออกด้วยนะครับ ก็มาขันน็อตกันเลย น็อตเนี่ยก็เรียงไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับเวลาประกอบเราจะได้ไม่หลงน็อตนะครับผมก็จะบอกทุกคลิปนะครับเหมือนเครื่องนี้น่าจะเคยแกะไปด้วยนะครับเพราะว่าน็อตตรงมุมบนตรงเนี้ยครับมันหายไปนะครับนี่ก็น่าจะเคยแกะมาแล้ว มันก็เลยแกะง่ายมั้งครับ เนี่ยครับหายไป2ตัวแล้วนะครับน็อต นี่ครับก็ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแกะฝาหลังออกเลยนะครับ วิธีแกะฝาหลังก็ไม่ยากครับ ให้เราพลิกตัวด้านล่างนะครับของตัวเครื่องนะครับ มาแบบนี้เนาะแล้วเราก็งัดจากด้านล่างนะครับ มันจะได้งัดง่ายๆนะครับ งัดตัวกรอบฝาหลังออกเนาะเนี่ยพวกกรอบฝาหลังพวกนี้ครับมันจะสามารถงัดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราขันน็อตออกไปแล้วนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับตัวกรอบฝาหลังเนาะแกะไม่ยากนะครับนี่ครับอันนี้เก็บไว้ครับเราก็จะเจอด้านในตรงนี้นะครับทีนี้ก็ให้เราทำการถอดสายแพรของตัวแบตเตอรี่ครับสายแพรแบตเตอรี่จะเป็นตัวนี้นะครับตัวอยู่ฝั่งขวาสุดเลยนะครับนี่ตัวนี้สายเส้นสีดำๆตรงนี้ครับเราก็แกะออกเลยนะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะแกะตัวแบตเตอรี่ออกครับนี่ก็เคยเปลี่ยนแบตมาเนาะก็เป็นแบต Dissing เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นอันที่เดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนใส่เนาะก็เป็นแบต Dissing เหมือนกันเลยนะครับ นะครับ มาทีนี้เราจะมาแกะแบตตัวเก่าออกนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับนี่ครับตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าเนาะก็เป็นแบต Dissing เหมือนกันครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาแบตก้อนใหม่เนาะมาใส่เข้าไปนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะแกะออกมาก่อนนะครับ นี่ครับปกติแล้วมันจะมีไอ้เขียวๆตรงเนี้ยอยู่นะครับเพื่อที่เราจะไว้ดึงเนาะ นี่อันนี้ก็ติดกาวมาให้แล้วเรียบร้อยครับเราแค่แกะตัวแผ่นพลาสติกสีฟ้าๆนี่ออกครับแล้วเราก็มาประกบได้เลยเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะติดนะครับให้เราทำการเช็คตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเปิดติดปกติหรือเปล่าเนาะวิธีเช็คก็ไม่ยากครับให้เราทำการวางแบตเตอรี่ลงไปแบบนี้เนาะแล้วก็เสียบสายแพรของแบตเตอรี่ครับแล้วทีนี้เราก็ลองทำการเปิดเครื่องดูครับถ้าเครื่องเปิดติดปกติเนาะอันนี้ก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเครื่องมันเปิดไม่ติดนะครับหรือว่าเราเสียบสายชาร์จไปแล้วก็ยังไม่ติดนะครับอันนี้ก็แสดงว่าแบตเตอรี่มีปัญหาแล้วนะครับเราก็ต้องส่งไปเคลมเนาะก่อนที่เราจะประกอบนะครับโอเคครับแต่ว่าแบตก้อนนี้ของผมเนี่ยผมเช็คเรียบร้อยครับมันก็เปิดติดปกติดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรผมก็เลยจะมาประกอบเข้าไปเลยนะครับนี่ผมก็จะทำการแกะตัวแผ่นกาวออกนะครับแล้วเราก็จะมาประกบลงไปเลยเนาะ นี่ครับประกบลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็เสียบสายแพรกลับเข้าเหมือนเดิมครับสายแพรเนี่ยอาจจะต้องจัดหน่อยเนาะจัดให้มันเสียบได้นะครับ เรียบร้อยครับเสียบเข้าไปแล้ว นี่พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวฝาหลังมาประกอบกับคืนเลยนะครับนี่ฝาหลังก็เป็นตัวนี้เนาะนะครับมาประกอบเลยผมจะใส่จากด้านบนก่อนนะครับ ดันเข้าไปให้มันล็อกเนาะมันจะมีเสียงแก๊บแก๊บอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วทีนี้อย่าลืมนะครับฝาครอบเลนส์กล้องครับตัวนี้นะครับก็มาวางประกบลงไปเลยเหมือนเดิมวางได้แบบนี้ละก็ทำการขันน็อตกลับคืนครับ พอเราขันน็อตกลับคืนแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาปิดตัวฝาหลังมันนะครับนี่ตัวฝาหลังตัวนี้เนาะวิธีการปิดก็เราต้องทากาวก่อนนะครับเอากาวมาทาตรงขอบของตัวฝาหลังนะครับนี่ตรงขอบของตัวเครื่องตรงนี้ครับตรงที่มันมีรอยกาวเก่าตรงนี้ครับ ดำๆตรงเนี้ยทาเข้าไปนะครับให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาฝาหลังตัวเนี้ยมาประกบใส่เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะทากาวนะครับ ให้เราทำความสะอาดตัวฝาหลังก่อนนะครับนี่มันจะมีคราบกาวเก่าตรงเนี้ยครับเราก็แกะกาวเก่าออกเลยครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับ เวลาเราติดกาวใหม่เข้าไปเนาะมันจะได้ไม่ดันตัวฝาหลังขึ้นมานะครับ มันจะได้ติดชิดนะครับ แนบเข้าไปกับตัวเครื่องเลยนะครับ นี่อันนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมทำความสะอาด ทั้งในตัวแผ่นฝาหลังเนาะแล้วก็ทั้งในตัวเครื่องนะครับ ตรงขอบเครื่องพวกเนี้ยพวกดำๆพวกเนี้ย ก็แกะออกเลยครับนี่โอเคมาทำความสะอาดกันครับ
2,000 years later.
ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทากาวเลย โดยกาวที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวกาว T7000 ตัวนี้ครับ นี่เป็นกาวสีดำนะครับ เราจะมาทาลงไปเลยนะครับ ทาตรงขอบครับ ขอให้ทาให้ทั่วนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ทาให้ทั่วเลย เมื่อเราทาทั่วแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวฝาหลังนะครับ มาประกบลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ พอประกบลงไปแล้วนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวหนังยางครับ นี่หนังยางแบบนี้เนาะให้เราทำการรัดตัวโทรศัพท์เราไว้เลยนะครับ เพื่อให้ตัวฝาหลังเนาะมันติดประกบกับตัวเครื่องแบบสนิทนะครับ ต้องใช้หนังยางรัด หรือว่าถ้าใครมีที่หนีบโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่มีเนาะ เลอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะครับ หรือว่าถ้าใครมีที่หนีบโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่มีเนาะ เลอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะครับ จริงๆต้องรัดให้เยอะกว่านี้นะครับนี่นะครับ แต่ผมรัดให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไปหาหนังยางมารัดเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Oppo A15 ครับ ถ้าใครสนใจแบตรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อให้ตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกเข้าไปหาดูตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมครับ ก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ